นะครับหุ้นเด่นประจำวันที่
ค่ะ
27 มกราคมวันนี้เลือกหุ้น Property ใหม่1ตัวคือตัว Origin นะครับซึ่ง X เลือกเป็นหุ้น
อืม
Momentum Trading ในวันนี้ด้วยนะเดี๋ยวให้ตูนเล่าพื้นฐานสักนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวขอ
ค่ะ
แจ้งราคาเป้าหมายนิดนึงนะครับ
ค่ะ <chuckles> พี่นิกจะปรับเพิ่มราคาให้นะคะ
ครับ
<laughs> ก็ Origin นะคะไตรมาส 4 ถ้าดูภาพรวมเนี่ยก็ยังถือว่าดูดีนะคะตัว Pre-sale เนี่ยก็จบ โต Q on Q แล้วก็ Year on Year นะคะแล้วก็ทั้งปี 2021 เนี่ย Pre-sale เนี่ยจบได้ 30,000 ล้านบาทนะคะก็ดีกว่าเป้าของบริษัทด้วยนะคะเป้าบริษัททำได้ 29,000 ล้านบาทนะคะก็ถือว่าโต 17% Year on Year นะคะสำหรับถ้าดูงบไตรมาส 4 เนี่ยตุนมองว่าก็ยังเป็นจุดสูงสุดของปีอยู่นะคะแล้วก็โตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะคะปัจจัยขับเคลื่อนหลักเนี่ยก็มาจากทั้ง Backlog นะคะ Backlog เองเนี่ยก็รอรับรู้อยู่ประมาณ 4,300 ล้านบาทนะคะก็มีทั้งตัวพาร์คพญาไทที่เป็นคอนโดใหญ่นะคะที่เป็นการโอนต่อเนื่องนะคะแล้วก็อีกโครงการนึงค่ะเป็น Notting Hill ระยองนะคะเป็นโครงการใหม่ซึ่งก็เริ่มโอนในไตรมาส 4 นะคะก็มูลค่าประมาณ 1,200 ล้านบาทนะคะอันนี้ก็ถือว่ายังขายได้ดีนะคะแล้วก็ อันเนี้ยเป็นโมเมนตัมบวกต่อเนื่องนะคะนอกจากนี้เนี่ยตัวแนวราบเนี่ยเขามีการเปิดมากขึ้นในไตรมาส 4 ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเข้ามา top up ในตัวยอดโอนขึ้นไปนะคะสำหรับในปี 2022 เนี่ยตนมองว่าตัวภาพรวมกำไรของ Origin เนี่ยก็ยังโดดเด่นที่สุดในกลุ่มอยู่นะคะเราคาดว่าโตประมาณเกือบๆ 40% year on year เลยนะคะถ้าเทียบกับกลุ่มเนี่ยโตแค่ 14% เองนะคะการเติบโตเนี่ยก็ถือว่า แข็งแรงนะคะแล้วก็มี backlog รองรับค่อนข้างเยอะนะคะ ตัว backlog ที่เราโอนในปีนี้เนี่ยมีประมาณ 17,000 ล้านบาทเลยนะคะแล้วก็เขามีการเริ่มโอนโครงการใหม่เนี่ยประมาณ7โครงการนะคะเป็นโครงการ JV เนี่ยสัก4โครงการนะคะตัวไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่ตัวไตรมาส1เลยค่ะตัวพัก Origin ทองหล่อนะคะตัวนี้ประมาณ 12,000 ล้านบาทนะคะมูลค่าโครงการแล้วก็ทำยอดขายได้ดีด้วยนะคะประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะอันนี้ก็น่าจะมาเป็นแรง
ครับ
drive ในไตรมาส1ทำให้ตัวผลประกอบการเนี่ยก็ยังดีต่อเนื่องนะคะขณะที่ปีหน้าเนี่ยตูนก็ยังมองว่ายังเติบโตดีต่อเนื่องประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะก็ backlog ก็ยังรองรับได้ดีอยู่นะคะ ตัวแนวราบเนี่ยเขาก็จะมีการเปิดเยอะขึ้นตามแผนการเปิดนะคะในปีนี้ด้วยยังไงอาจจะต้องรอพี่โด่งออกมาพูดอีกทีนึงนะคะว่าตัวแผนตัวกลยุทธ์ตัวการเปิดตัวใหม่เนี่ยจะเท่าไหร่นะคะแต่ยังไง ตัวเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเติบโตกันแผนการเปิดเนี่ยน่าจะเติบโตได้ 20% เป็นอย่างน้อยในปีนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวรอฟังกันประมาณกลางๆกุมภานะคะนอกจากนี้เนี่ยตัว story การลงทุนของตัวธุรกิจใหม่ๆของเขาเนี่ยก็ยังโดดเด่นนะคะในปีนี้เนี่ยก็จะมีการเริ่มรับรู้จาก Alpha ก็คือที่ไปจับมือกับ JWD นะคะในไตรมาส 2 เป็นต้นไปนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มเก็บเกี่ยวการลงทุนนะคะนอกจากนี้เนี่ยตัวการแพทย์อย่างการเปิดคลินิกต่างๆของเขาเนี่ยก็จะเริ่มเปิดปีนี้ด้วยนะคะตัวกัญชงของเขาเนี่ยก็จะเริ่มรับรู้แล้วก็เริ่มขายในสักประมาณไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ปีนี้ด้วยนะคะก็ยังมองว่า ORI เนี่ยก็ยังน่าสนใจทั้งตัวด้านอสังหาเองนะคะแล้วก็ตัวธุรกิจใหม่ๆของเขาเนี่ยก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวการลงทุนในปีนี้เป็นต้นไปค่ะก็ยังแนะนำซื้อ Origin นะคะให้ราคาเหมาะสมที่ 16 บาทราคาตอนนี้เนี่ยเทรดอยู่บน PE แค่ 7.5 เท่าเท่านั้นเองนะคะถ้าเทียบกับกลุ่มเนี่ยก็ยังถือว่าต่ำนะคะกลุ่มเนี่ยเทรดกันประมาณ 10 เท่านะคะแล้วก็ Dividend ก็ยังดีนะคะประมาณ 5-6% ต่อปีค่ะ
โอเคครับก็เลือกมาเป็นหุ้นเด่นแล้วก็จริงๆเป็นหนึ่งใน top pick ของกลุ่มอสังหาแล้วด้วยนะตอนนี้ที่ชอบที่สุดก็จะมี SC Asset กับตัว Origin นะครับของตัวซึ่งวันนี้เราเลือก
ค่ะ ค่ะ
Origin มาเป็นหุ้นเด่นนะครับราคาเป้าหมาย16บาทครับผม
ค่ะ